โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกของ Skud ตามสูตรของคุณ Yes Team Loading ครับผม เอาจริงๆแล้วตอนที่เขาแข่ง ROV Road to Glory รอบแปดทีมสุดท้ายเข้าชิงชนะเลิศนะครับ มันมีการเปลี่ยนแผนมาเป็นซีซั่นสามก็เลยทำให้ของค่อนข้างเปลี่ยนกันเยอะครับ และ Skud ในงานแข่งออกตามนี้ครับผม ชิ้นแรก Boot of ไอแอมเอสเลยครับ เท้าแดงวิ่งไล่ อันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว ชิ้นที่สองครับ Spear of Longinus เอาไว้ลดเกราะเพิ่มเกราะตัวเองลด cooldown ก็เป็นของที่ fighter ออกกันเป็นมาตรฐานนะครับ ชิ้นนี้ใช้ดีทีเดียว ชิ้นที่สามครับ Gaia Standard ชิ้นนี้ออกมาเพราะว่าหนึ่งต้องการต้านเวทครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเวทแรงมากทั้งเปต้านจินน่าครับ ถ้าเกิดมีชิ้นนี้มันกันได้ง่ายขึ้นครับ และสำคัญคือ Skud เนี่ยต้องการวิ่งไปให้ทันเพื่อวิ่งไปต่อยเขาให้โดนครับ จะได้ดึงเกมเขาไว้หรือตามไล่ฆ่าอะไรพวกนี้ฮะ การมีความเร็วเคลื่อนที่จาก Gaia Standard ช่วย Skud ไล่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ชิ้นที่สี่ครับ Aegis ทำไมออก Aegis มา Aegis ตอนที่เขาแข่งนะครับ ออกชิ้นหลังๆนะเขาออกแค่เป็นนี้ก่อน เป็นถุงมือแกลเลตก่อนครับ เพราะว่าเอาลด cooldown แต่ท้ายเกมคิดว่าคงเป็น Aegis แหละครับ เพราะว่าเพิ่ม mana เพิ่มเกราะลด cooldown สำคัญคือศัตรูโจมตี Skud โจมตีช้าลงก็เดินช้าลงด้วย ชิ้นที่ห้าครับพระเอกของงานแข่งเนี่ยก็ว่าได้ครับออกกันเยอะคือ Mail of Pain ครับผม เพิ่มเกราะเพิ่มพลังชีวิต และเมื่อโดนโจมตีกายภาพจะสะท้อนความเสียหายกลับไป ซึ่งเวลาแข่งเนี่ยเราเจอเป็นกายภาพสี่ตัวอยู่แล้ว แล้ว Skud ตัวแท้งยืนกลางวงโดนฟันรัวๆสะท้อนมันมากครับบอกได้เลย สุดท้ายครับ Amulet of Longevity ครับผม อันนี้เนี่ยเอามาเพื่อ เพิ่มความถึก เพิ่มเลือดเยอะมหาศาลมาก ฟื้นฟูเลือดเยอะมาก แล้วก็เลือดเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Skud ถึกโคตรๆครับผม อันจริงชิ้นที่หกเนี่ยในเกมเขาออกไม่ถึงนะครับ ผมดูจากที่เขาออกของขึ้นมาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นชิ้นนี้แหละ เพราะชิ้นอื่นดูแล้วไม่น่าใช่ อีกชิ้นอาจจะเป็นไปได้ก็คือ Medallion of Toy ครับผม ได้สองชิ้นเลยนะฮะ อาจจะลด cooldown เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ เป็นอะไรที่เหมาะ Skud เช่นกัน โอเคสำหรับการออกของ Skud ของ Yes ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณ Yes จากทีม Loading มากครับที่ออกของ Skud ให้เราดูกันในเกมฮะ เราก็เลยได้แนวทางการออกของ Skud มาสำหรับคลิปนี้ปะละขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ